สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ Mindset ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง DR ใหม่ สอง ตัวล่าสุดที่เข้ามาให้ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
Wow.
นั่นก็คือ Vietcombank นะครับ และ Mobile World Investment Corporation นะครับ หรือชื่อย่อ MWG นะครับ ซึ่งทั้งสอง DR นี้ก็มีบริษัทหยวนต้านะครับ ที่นำให้เข้ามาซื้อขายกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ Vietcombank ก่อนนะครับ Vietcombank หรือธนาคารเพื่อการค้าต่างประเทศของเวียดนามนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ Joint Stock Commercial Bank for Foreign Trade of Vietnam นะครับ เป็นธนาคารพาณิชย์ชั้นนำของเวียดนาม ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หรือเมื่อ หกสิบสอง ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐนะครับ โดยมีธนาคารกลางเวียดนามหรือ เอส บี วี นะครับ ถือหุ้นอยู่ในอัตราส่วน เจ็ดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมี Mizuno Financial Group นะครับ ของญี่ปุ่นถือหุ้นอยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ Vietcombank นี้มีสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงฮานอยนะครับ ให้บริการทางการเงินครบวงจร ทั้งลูกค้าบุคคล องค์กร และสถาบันการเงิน บริการหลักรวมถึงเงินฝากและเงินกู้ เช่น บัญชีเงินฝากส่วนบุคคลและธุรกิจ สินเชื่อ เช่น สินเชื่อเพื่อการบริโภค ที่อยู่อาศัย รถยนต์ และธุรกิจนะครับ มีบริการการค้าและการเงินระหว่างประเทศ เช่น การโอนเงิน การค้ำประกัน การเงินการค้า และการบริหารจัดการเงินตราต่างประเทศนะครับ มีบริการดิจิทัลและบัตร เช่น บริการธนาคารดิจิทัล Mobile Banking เอส เอ็ม เอส Banking และบัตรเดบิต รวมถึงบัตรเครดิตนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ เช่น การลงทุนในหลักทรัพย์ การจัดการสินทรัพย์ และบริการประกันภัยต่างๆนะครับ ปัจจุบัน Vietcombank มีสาขาและจุดให้บริการกว่า หกร้อย แห่งในเวียดนาม และต่างประเทศ มีพนักงานรวมกันราวๆ สองหมื่นสามพัน คน เป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์เวียดนาม ตามมูลค่าตลาด และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ เช่น ติดอันดับธนาคารชั้นนำในเอเชียและโลกจาก The Banker และ Forbes นะครับ เรามาดูรายได้ควอเตอร์ที่สามของปีที่แล้วกันนะครับ ว่าเวียดนามแบงค์นะครับ มีรายได้จากส่วนไหนบ้างนะครับ โดยมี สาม ธุรกิจหลักนะครับ รายได้หลักก็คือมาจากปล่อยสินเชื่อให้กับภาคองค์กรนะครับ Corporate Lending คิดเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสินเชื่อทั้งหมดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ Individual Lending นะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสินเชื่อสำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ หรือว่า เอส เอ็ม อี นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมี Market Cap นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าสอง ล้านล้านดงนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับ Market Cap ของ Vietcombank นะครับ อันนี้เราจะมาสรุปเปรียบเทียบกับธนาคารของไทยนะครับ ให้เห็นภาพนะครับว่า Vietcombank นะครับ มี Market Cap อยู่ประมาณไหนนะครับ ถ้าเทียบกับของไทยนะครับ โดย Vietcombank นะครับ ก็คือ ห้าแสนแปดหมื่น กว่าล้านนะครับ ถ้าเทียบกับของไทยก็ เอส ซี บี นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ที่มี Market Cap อยู่ที่ประมาณ สี่แสน ล้านนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ รองลงมาก็เป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ สามแสนห้าหมื่น ล้าน เค ที บี นะครับ และธนาคารกรุงเทพนะครับ บี บี แอล สองแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ ทางนี้ก็อาจจะเป็นเนื่องจากของไทยเป็นตลาดหุ้นช่วงขาลงด้วยนะครับ ทำให้ Market Cap ธนาคารของไทยก็อาจจะน้อยลงกว่าปกตินะครับ เรามาดูรายละเอียดการเข้ามาจดทะเบียนของ DR ตัวนี้นะครับ รหัสหลักทรัพย์ VCB สิบเก้า นะครับ Vietcombank สินทรัพย์อ้างอิงก็คือ วี ซี บี นะครับ ธนาคาร วี ซี บี ชื่อเต็มหลักทรัพย์ต่างประเทศ บริษัท Joint Stock Commercial Bank for Foreign Trader of Vietnam นะครับ ตลาดหลักทรัพย์ที่สินทรัพย์อ้างอิงจดทะเบียนก็คือ Ho Chi Minh Stock Exchange นะครับ ของเวียดนาม จำนวนหน่วย DR ที่นำเข้ามาจดทะเบียนนะครับ เก้าร้อยห้าสิบสาม ล้านหน่วยนะครับ อัตราแปลงสภาพ สิบต่อหนึ่ง นะครับ ก็คือ สิบ DR ต่อ หนึ่ง หน่วยของหุ้น วี ซี บี นะครับ ราคาเสนอขายครั้งแรก สิบสองจุดสามเก้า บาทต่อ DR นะครับ มูลค่าที่คาดว่าจะเสนอขายคือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ผู้ออก DR บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับ วันที่เริ่มต้นซื้อขาย หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูกราฟรายวันล่าสุด หนึ่ง ปีนะครับของธนาคาร วี ซี บี นะครับ นี่จะเป็นกราฟ หนึ่ง ปีล่าสุดแบบรายวันนะครับ โดยจะเห็นว่ามีมูลค่าต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าหก บาทนะครับ ต่อหุ้น และสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดสองหนึ่ง บาทนะครับ ต่ำสุดก็จะประมาณช่วงกันยาตุลานะครับ บริเวณนี้นะครับ และสูงสุดก็ประมาณมีนาเมษานะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ หลังจากเข้ามาซื้อขายเป็น DR แล้วนะครับ เรามาดูล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มีจำนวน outstanding ไปแล้วที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน หน่วยนะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์อยู่ที่ เก้าจุดหกหก ล้านบาทนะครับ สำหรับการเปิดตัวซื้อขาย หนึ่ง วันนะครับ ตัวต่อมานะครับ เรามาทำความรู้จักกับ Mobile World Investment Corporation นะครับ หรือ MWG นะครับ MWG เป็นบริษัทค้าปลีกชั้นนำของเวียดนามนะครับ ก่อตั้งในปี สองพันสี่ นะครับ หรือเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมือง ทูเดอเมิร์ จังหวัดบินเจืองนะครับ อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับ จุดเด่นของ MWG นะครับ ก็คือเป็นผู้นำตลาดในอุตสาหกรรมค้าปลีกหลายประเภทนะครับ ในเวียดนาม โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีกลยุทธ์ Omnichannel นะครับ ผสานการขายหน้าร้านและออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ข้อมูลลูกค้า Big Data ในการวิเคราะห์และพัฒนาประสบการณ์ลูกค้านะครับ ความยั่งยืนโครงการนะครับ มีโครงการ โฟร์ เค Farm แสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนและปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ นอกจากนี้ MWG นะครับ ได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยได้รับการจัดอันดับให้เป็น หนึ่งใน ห้าสิบ บริษัทมหาชนที่มีผลการดำเนินงานที่ดีที่สุดในเอเชีย โดย Forbes และเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากเวียดนามในรายชื่อ หนึ่งร้อย ผู้ค้าปลีกชั้นนำในเอเชียแปซิฟิก โดย Retail Asia Magazine และ Euromonitor นะครับ เรามาดูธุรกิจหลักนะครับ รายได้หลักของ MWG นะครับ MWG ดำเนินธุรกิจหลักในการค้าปลีกและให้บริการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ไอที โทรศัพท์มือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โดยมีธุรกิจหลักได้แก่สินค้าไอทีนะครับ ธุรกิจค้าปลีกโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตและอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นผู้นำตลาดค้าปลีกโทรศัพท์มือถือในเวียดนามโดยร้านค้ากว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ในครัวเรือนนะครับ ธุรกิจค้าปลีกเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่น โทรทัศน์ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และเครื่องใช้ในครัวเรือนอื่นๆนะครับ เน้นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคทั่วไปนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะครับ ธุรกิจค้าปลีก สินค้าอุปโภค บริโภค เช่น อาหาร ผัก เนื้อสัตว์ เครื่องดื่ม และของใช้ในครัวเรือนนะครับ และมีร้านยาอันคังนะครับ ธุรกิจค้าปลีกยาผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิตามินและเครื่องมือแพทย์นะครับ นอกจากนี้ยังมี โฟร์ เค Farm นะครับ โครงการเกษตรไฮเทค ที่เน้นผลิตผักผลไม้ปลอดสารเคมี ปราศจากยาฆ่าแมลง เมล็ด จี เอ็ม โอ สารกันบูด และสารเร่งการเจริญเติบโต มีการขยายสาขาสู่ต่างประเทศนะครับ MWG ขยายธุรกิจไปยังกัมพูชาผ่านแบรนด์ Big Phone ซึ่งเน้นการค้าปลีก โทรศัพท์มือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่ก็จะเป็นรายได้หลักนะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันดับหนึ่งก็จะมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับ ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับสองก็เป็นธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอันดับสามนะครับก็เป็นสินค้า ไอ ที นะครับ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของร้านค้านะครับของ MWG นะครับ รายได้รวมนะครับที่แบ่งตามแคตตากรีนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโทรศัพท์และอุปกรณ์เสริมนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของปีที่แล้วนะครับ รายได้รวม และประเภทอาหารนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาลองเปรียบเทียบ Market Cap ของ MWG กับหุ้นไทยนะครับ เนื่องจาก MWG นะครับ มีบริการหลากหลายธุรกิจนะครับ ก็เลยแอดก็นำมาเปรียบเทียบได้ไม่ไม่ตรงตัวซะทีเดียวนะครับ แต่ก็จะเปรียบเทียบกับ ซี พี โอ นะครับ ซึ่ง ซี พี โอ ของไทยนะครับ มี Market Cap อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ ถ้าเป็น Home Pro นะครับ ก็จะมี Market Cap อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน ล้านบาทนะครับ ส่วน MWG นะครับ มี Market Cap อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ และ จี พี เอส ซี ของไทยนะครับ มี Market Cap อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าขนาดของบริษัทนะครับ ใหญ่โตหรือเล็กแบบไหนนะครับ ก็เพื่อให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับ เป็นแค่ไอเดียนะครับ มาดูรายละเอียดหลังจากที่เข้ามาจดทะเบียนให้ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ รหัสหลักทรัพย์ที่ใช้ในการซื้อขายนะครับ ก็คือ MWG หนึ่งเก้า นะครับ สินทรัพย์อ้างอิงก็ MWG นะครับ ชื่อเต็มหลักทรัพย์ต่างประเทศบริษัท Mobile World Investment Corporation นะครับ ตลาดหลักทรัพย์ที่สินทรัพย์อ้างอิงจดทะเบียนก็คือ Ho Chi Minh Stock Exchange นะครับของเวียดนามนะครับจำนวนหน่วย DR นะครับ หกร้อยสิบสอง ล้านหน่วยนะครับ อัตราแปลงสภาพ สิบต่อหนึ่ง นะครับ ราคาเสนอขายครั้งแรก เจ็ดจุดเก้าสาม บาทต่อ DR นะครับ มูลค่าที่คาดว่าจะเสนอขาย ห้าพัน ล้านบาทนะครับ ผู้ออก DR บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดนะครับ วันที่เริ่มต้นซื้อขาย หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟรายวันหนึ่งปีล่าสุดนะครับ กราฟรายวันหนึ่งปีล่าสุดนะครับ ห้าสิบสอง วีค โลนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกจุดห้าแปด บาทนะครับ ประมาณช่วงเดือนมีนานะครับ จากนั้น ไฮ ก็จะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดสอง บาทนะครับ ประมาณสิงหากันยานะครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ถ้าดูจากกราฟก็ทรงๆจะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เป็นแค่ไอเดียนะครับ มาดูจำนวน outstanding นะครับ หลังจากที่เข้ามาซื้อขาย หนึ่งวันนะครับ จำนวน outstanding ของ MWG นะครับ อยู่ที่ สองล้านสองแสน หน่วยนะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ก็ประมาณ สิบแปดจุดแปดเก้า ล้านบาทนะครับ
Wow.
ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ สำหรับการเข้ามาซื้อขายวันแรกนะครับ ครับ สำหรับหน้านี้นะครับ แอดก็จะมีข้อคิดก่อนการลงทุนมาฝากเป็นประจำนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไว้เพื่อเตือนใจตัวแอดเองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ข้อคิดการลงทุน ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจเท่านั้น ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของสินทรัพย์ เช่น งบการเงินของบริษัท แนวโน้มอุตสาหกรรม หรือความเสี่ยงของสินทรัพย์นะครับ หลีกเลี่ยงการลงทุนตามกระแสหรือคำแนะนำที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะครับ ก่อนจากก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ เซ็ตเทรด ดอท คอม นะครับ บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด Vietcombank นะครับ แล้วก็ Mobile World Investment Corporation นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ ที่แอดจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ หากท่านชื่นชอบ หรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษ สามารถฝากคำถามไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิป แอดจะค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปให้กระชับ ให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ